ครับวันนี้สวัสดีครับช่องโมโนโม Rayong เนาะวันนี้เราจะเดินทางไป ลำลูกกาครับผมผ่านทางช่อง เอ็ม โฟร์ เหมือนเดิมเนาะ แยกออกลำลูกกาเนาะ การเข้า เอ็ม โฟร์ นะครับเป็นรถที่ลงทะเบียนนะครับเน้นรถที่ลงทะเบียนนะครับแต่ถ้าเรามีคนที่ลงทะเบียนอยู่เราก็สามารถฝากเขาลงทะเบียนได้จ่ายค่าจ่ายเงินค่าทางได้เนาะเพราะผมลองดูแล้วสมัครเป็นสมาชิกแล้วสามารถจ่ายรถที่ไม่ได้ลงทะเบียนได้ด้วยเนาะแล้วก็เพียงแต่กรอกทะเบียนทะเบียนรถของของคันที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนใส่เข้าไประบบจะค้นหาแล้วก็เข้าระบบจ่ายตังค์นะครับจะเป็นบาร์โค้ดเนาะบาร์โค้ดสแกนบาร์โค้ดเสร็จแล้วก็เข้าธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารต่างๆที่เรา มีบัตรเครดิตหรือว่าเราผูกบัญชีไว้เนาะจ่ายได้ครับผมเพียงแต่จะเป็นรูปบาร์โค้ดออกมาเนาะเราสามารถจ่ายเองได้แล้วก็สามารถฝากคนที่ลงทะเบียนแล้วจ่ายได้นะครับตอนนี้เราเข้า เอ็ม โฟร์ แล้วนะครับผม เอ็ม โฟร์ นะครับเวลาลงทะเบียนก็ ก็เน้นก่อนนะครับแต่ว่าเรามาหลายๆคันนะครับคันที่ลงทะเบียนแล้วก็ผ่านไปได้นะครับผมไม่ต้องกลัวอะไรเนาะ อืมเอ่อวันนี้ถือว่า โมโนโม Rayong มาอ่าผ่าน เอ็ม โฟร์ วันที่สองว่าตอนนั้นที่เราทำ อี พี หนึ่งเนาะที่ว่าอ่าเราไม่ได้ลงทะเบียนเนาะก็เลย อ่า ก็เลยอ่า ลงคลิปที่ว่า อ่ายังไม่ได้ลงทะเบียนแล้วผ่านได้ไหมเนาะอันนี้เราผ่านได้แล้วเนาะ ผ่านได้ครับผมเรามีช่องทางที่เราอ่าสามารถ นะครับ ผ่านแล้วเราจ่ายเงินได้ยังไงนะครับแต่อย่าลืมจ่ายนะภายในเจ็ดวันนะครับ โดนค่าปรับเป็น สิบเท่าเนาะสิบเท่าจากหกสิบอ่าสามสิบบาทก็เป็นสามร้อยเนาะครับผมแต่ว่าทางของ เอ็ม โฟร์ เขาบอกว่าถ้าคุณลืมนะผมปรับคุณแค่สองร้อยพอแต่เราไม่น่าจะสูญเสียเงินตรงนั้นเนาะ สูญเสียอีกตั้งสองร้อยเนาะเรา แย่เหมือนกันเนาะถ้าเกิดเรา อ่าต้องเสียเงินอีกสองร้อยบาทเนาะผมแค่ผ่าน เอ็ม โฟร์ แค่ขาเดียวเงี้ยครับผมพยายามครับถ้าผ่านแล้วต้องจำนะ อ่าวันที่ผ่านเลยจ่ายยังไม่ได้เนาะต้องรุ่งขึ้นอีกสักวันสองวันเนาะแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับต้องกดเข้าบัญชีแล้วก็จ่ายนะครับติดตามช่องโมโนโม Rayong เนาะเราจะลงคลิปที่อ่าที่ว่าแปลกๆที่ยังไม่มีใครลงเนาะแล้วก็อ่าสามารถเป็น ความรู้ ความรู้ที่เราสามารถใช้ในการอ่า ใช้สัญจรเดินทางหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่แปลกๆหรือว่าที่โมโนโม Rayong เข้าไปถ่ายทำนะครับอ่าตอนนี้อ่า สำหรับตอนนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยอ่าเวลาคลิปออกมาจะดังได้ดังนะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆ